หนึ่งจุดสามจุดสอง สัมมาอนาสวะ แผนภูมิที่ยี่สิบ ไม้ดอกนี้มีชื่อว่า อนาสวะ หน้าสามร้อยยี่สิบแปด พระพุทธองค์กำหนดแนวทางการล้างอาสวะไว้เป็นขั้นตอน แต่เมื่อล้างยังไม่หมดยังไม่พ้นจริง ยังอยู่ในระหว่างการกระทำ การล้างมีผลอยู่ การลดด้วยความตั้งใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติการส่วนนั้นเรียกว่าส่วนสาสวะ เป็นส่วนที่ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ยังไม่จบกิจ ยังไม่สิ้นภาระส่วนตน ดังที่ได้กล่าวแล้วมาพอสังเขปใน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เมื่อล้างละอาสวะได้บริสุทธิ์บริบูรณ์สูงสุดแล้ว เป็นผู้มีจิตหาอาสวะมิได้ พ้นสภาพสาสวะจริงหมดสนิท จึงจะได้ชื่อว่าถึงระดับอนาสวะสมบูรณ์ แผนภูมิที่ยี่สิบเอ็ด จากอาสวะสู่อนาสวะ หน้าสามร้อยยี่สิบเก้า ส่วนอนาสวะนี้เป็นส่วนที่พระพุทธองค์ทรงวางมาตรการเป็นแบบกำหนดจุดสูงสุดของการปฏิบัติมรรคแปดไว้ถึงห้าองค์ด้วยกัน ตั้งต้นจากองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่ห้า คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ โดยท่านเรียกว่า สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ สัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ สัมมาวาจาของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ สัมมากัมมันตะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ สัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ และท่านแยกชี้ไว้ชัดๆของแต่ละองค์ ซึ่งจำได้ง่ายเป็นสามใน คือ หนึ่ง นัยยะเฉพาะของสัมมาทิฏฐินั้นมีหกส่วน สอง นัยยะสำหรับสัมมาสังกัปปะนั้นมีเจ็ดส่วน และ สาม นัยยะสำหรับมรรคอีกสามองค์ที่เหลือนั้น แต่ละองค์มีสี่ส่วนเท่ากัน เหมือนกันแต่ละองค์ แต่ละขั้นตอนจะสอดร้อยสัมพันธ์กันในทุกทาง ทั้งกาย วาจา และใจ รายละเอียดจะรวมอยู่ใน สามจุดหนึ่ง บทที่สาม แผนภูมิที่ ยี่สิบสอง แสดงสัมมาสาสวะและสัมมาอนาสวะในสภาพอกุศล ยี่สิบ และกุศล ยี่สิบ หน้า สามร้อยสามสิบ หนึ่งจุดสามจุดสาม สัมมาอนาสวะของสัมมาทิฏฐิรอบต้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน พุทธพจน์ในมหาจัตตารีสกสูตร ข้อ สองร้อยห้าสิบแปด มีดังนี้คือ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบ องค์แห่งมรรค ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่นี้แล สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ได้กล่าวแล้วว่า ปัญญาหรือความรู้มีหลายขั้นตอน ปัญญารู้แจ้งรู้จริงเป็นจิตเป็นเจตสิก ก่อนที่จะรู้ชัด ก็จะเรียนรู้มาแล้ว มีรู้อยู่ภายใน ซึ่งในบางครั้งตัวเองก็ไม่รู้ว่ารู้อยู่ เพราะความที่ยังไม่ชัดบ้าง เพราะความที่ยังฝังลึกอยู่บ้าง หรือแม้บางครั้งจะพอรู้ชัดเจนแล้ว แต่เมื่อจะต้องนำออกมาพูด นำออกมาอธิบายก็ทำไม่ได้ เพราะความชัดเจนยังไม่เพียงพอ เรียกว่าปัญญายังไม่รู้ชัด เนื่องจากเกิดสภาพฐิติญาณแล้ว เป็นสภาพธรรมฐิติ แต่ยังไม่ถึงสภาพนิพพานญาณ จึงนำออกมาพูดไม่ได้ อธิบายไม่ได้ สอนคนอื่นไม่ได้ เมื่อเกิดความจริง คือ มีสภาพที่ปฏิบัติได้ทั้งภายนอกและภายใน แล้วผู้นั้นนำความจริงที่เกิดในจิต และนึกคิดถึงความจริงของภายนอกประกอบด้วย มาวิจัยวิเคราะห์อย่างเร็วในขณะทำกิจนั้นๆอยู่ หรือนำมาวิจัยวิเคราะห์ทบทวนก็ตาม เท่าที่ได้ปรุงสร้างปฏิบัติมา ก็ทดสอบหาเหตุผล นึกคิดวิเคราะห์วิจัยจริงๆ ถามตอบด้วยตนเองเพื่อที่จะให้เป็นรูปร่างชัดเจน แต่มันไม่มีรูปร่างหรอกนะ หมายถึงรูปร่างของปัญญามีเนื้อมีแก่น ผู้นั้นก็จะเห็นความจริง รู้ความจริง เป็นปัญญามากขึ้นมากขึ้น มาจนเพียงพอที่จะนำมาอธิบายมาพูดมาสอนคนอื่น ภาวะที่วิจัยวิเคราะห์ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ทบทวนสิ่งที่ได้ปรุงสร้างปฏิบัติมา ถามตอบด้วยตัวเองทั้งหลายของตนนั่นเอง เป็นภาวะที่เรียกกันว่า สอนเทวดา แท้จริง เทวดาก็คือจิตวิญญาณในตัวเราของผู้ที่กำลังคิดกำลังปรุงอยู่นั่นเอง กำลังเป็นเทวดาเอง กำลังเห็นเทวดาเอง กำลังค้นคว้าวิจัยคิดปรุง เพียงแต่การคิดการปรุงของบุคคลนั้น ไม่คิดปรุงไปทางฟุ้งซ่าน คือไม่คิดสร้างความคิดขึ้นเอง จึงไม่ใช่ปัญญาตรรกะ และไม่ปรุงให้ตนเองเกิดกาม เกิดพยาบาท เกิดเบียดเบียน อันเป็นการละมิจฉาสังกัปปะสามอยู่ในตัว ซึ่งจะไม่เป็นไปในสภาพของความไม่รู้ ลำลำเลืองเลือง หลับหลับตื่นตื่น แบบลัทธิอื่น แบบกรรมวิธีอื่นเลย แต่ตรงกันข้าม การปรุงแต่งจะเป็นไปในสภาพคิด นึก ทบทวนความจริงที่กำลังประสบ หรือความจริงที่ผ่านมาแล้ว ยังจำได้ย้อนระลึกได้บ้าง ยังมียังทรงอยู่บ้าง แล้วก็วิจัย จัดแจง จัดระบบความคิด ความเห็น ความจริง ให้เข้ารูปเข้ารอย ให้กระจะกระจ่างเรียบเรียง และเห็นของจริงชัด รู้ความจริงชัด ก็เป็นปัญญาที่เห็นความจริงตามความเป็นจริง และยิ่งทำก็ยิ่งเป็นความรู้ยิ่งยิ่งขึ้น มีความเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เรียกว่าปัญญินทรีย์ และยิ่งสั่งสมปัญญาเช่นนี้แหละมากขึ้นมากขึ้น ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ก็จะกลายเป็นปัญญาที่ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ เป็นปัญญาผล คือยิ่งมีพละกำลังความแข็งแรงด้วย ยิ่งรู้ชัด รู้จริง รู้ละเอียดแยบคายลึกซึ้งถึงที่สุดด้วย สามารถเชี่ยวชาญที่จะให้เกิดการสร้างสรรค์ที่เจริญขึ้น ในทางดีงาม ในทางที่ชอบ แม้แก่ตนเองและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้น บางคนต้องอาศัยปั้นสร้างสื่อภายนอก บางคนต้องปั้นสร้างสื่อภายในเป็นภาพ เป็นนิมิต เป็นรูปสมมุติอย่างชัดเจน เช่น ภาพคน ภาพวิมาน ภาพสัตว์ ภาพยักษ์ ภาพพระอินทร์พระพรหม ไปยานใหญ่ แท้จริงสิ่งเหล่านี้ที่ปั้นขึ้นเป็นภาพในจิตวิญญาณนั้น มันเป็นเพียงสิ่งแทน ไม่ใช่ของจริง ซึ่งผู้ยังไม่มีปัญญาผลในเรื่องวิญญาณัง อนัตตา หรือมโนอสรีรัง จึงจะยังไม่เชื่อว่าไม่ใช่ของจริง ไม่มีจริง ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเพียงองค์ประกอบที่คนไปนิมิตปรุงสร้างขึ้นมา เพื่อจะหยิบยกมาอธิบายกับตนเองหรือกับผู้อื่น เพื่อให้ปัญญาหรือญาณของตนแจ่มชัดขึ้น แท้จริงเป็นเพียงสื่อ ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะติดยึด ไม่ควรแม้เสกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ หรือความเก่งพิเศษพิสดารของตน เพราะจะทำให้เกิดการหลงติดมากขึ้น และไม่ควรคิดว่าเป็นตัวปัญญา โดยเฉพาะยิ่งญาณทัศนะ ความรู้ยิ่งเห็นจริง ปัญญาเป็นจิตเป็นเจตสิก และจิตก็ดี เจตสิกก็ดี ก็คือวิญญาณ เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน ผู้ที่ยังยึดอยู่กับจิตก็ดี กับปัญญาก็ดี ยึดจนมันเป็นตัวตน ไม่เป็นอนัตตา จะไม่ถึงจุดอรหันตภาพตามจริงตามธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมฐิติที่เกิดสืบโยงต่อกันมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ แม้ขณะนี้พระพุทธเจ้าจะหมดรูปนามขันธ์ห้าไปแล้ว ไม่มีรูปไม่มีองค์ของพระพุทธเจ้าให้เห็นแล้ว แต่พระธรรมคำสอนยังเกิดสืบโยงต่อกันมาเป็นเหตุ เป็นปัจจัยยังมีความรับทอดมาปฏิบัติตาม ยังอาจมีธาตุวิญญาณในหมู่มนุษย์สามารถนำมาพิสูจน์อย่างถึงนิพพานญาณได้อยู่ ผู้ใดปฏิบัติได้ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นได้เป็นเอง เป็นจนกระทั่งถึงที่สุดอนัตตาธรรม ผู้นั้นก็เป็นอนัตตาเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างที่ท่านเคยเป็นเคยได้ เป็นรูปเป็นนาม เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นปัญญารู้ปัญญาตรัสรู้ที่คนจะต้องอาศัยต่อไป ส่วนความรู้ที่เรียกว่าธรรมฐิติญาณนี้ แม้จะเป็นปัญญาขั้นอนาสวะ ก็หมายความว่ายังเป็นเพียงปัญญารู้ส่วนตน ยังไม่สามารถบอกหรือสอนผู้อื่นได้ เพราะยังขาดความชัดเจน ยังไม่กระจ่างเพียงพอ แม้ผู้รู้ผู้นั้นจะไม่มีมิจฉาทิฐิไปยึดถือสิ่งนอกตัวนอกตน หรือปั้นนิมิตจนตนเองหลงเชื่อเองด้วยความไม่รู้จริง แม้ผู้รู้นั้นจะมีสัมมาทิฏฐิขั้นหนึ่งๆแล้วก็ตาม ขนาดมีเจโตวิมุตติแล้วก็ตาม แต่ถ้ายังไม่มีปัญญาวิมุตติ เห็นแจ้งรู้ชัดในวิมุตติที่จิตของเราเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแท้ จนเกิดปัญญาผลสลายอัตตาเป็นสุญญภาพ ถึงสภาพอุปโตภาควิมุตติ อันเป็นวิมุตติสมบูรณ์ของพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังจำเป็นต้องพัฒนาปัญญาของตนเพื่อเพิ่มปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละของตน ด้วยตัวปัญญาที่สูงขึ้น คือธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิค่อยๆสมบูรณ์ และสมบูรณ์ด้วยองค์มรรค มรรคังคะ การศึกษาต่อไปนี้จะว่าด้วยสมังคีธรรมรอบที่หนึ่งของปัญญา ที่จะเป็นไปเพื่อการรู้จริงตามคำสอนของพระบรมศาสดา จึงควรจะมาทำปัญญาให้ถึงที่สุดเป็นนิพพานญาณกันให้ได้ หนึ่งจุดสามจุดสี่ สมังคีธรรมรอบที่หนึ่งของปัญญา ผู้ที่คิดว่าตนเองได้ปัญญาระดับหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่หลงติดปัญญาจากสื่อการปั้นนิมิตของตน แม้ผู้อื่นก็ตาม พึงระวังมิให้ตนเองติดเสพความรู้เหล่านั้น ถ้ายังติดอยู่มาก สั่งสมความเคยชิน ทำมากๆ จนเป็นความยึดมั่นถือมั่นติดตังฝังแน่นแล้ว จะหยุดจะเลิกได้ยากมาก เพราะความติดความยึดเกาะ หลงมาก ติดมาก คิดมาก ยุ่งมาก ทุกข์มาก คิดแล้ว ติดแล้ว หยุดไม่ได้ ยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น และปัญญาตัวนี้จะพาออกนอกทางพุทธสู่มิจฉาทิฏฐิมากขึ้นมากขึ้น เสียเวลาเนิ่นช้าไม่เกิดประโยชน์ ปัญญาส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พระพุทธองค์มิให้พูดมิให้สอน เป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ผู้มีสัมมาทิฏฐิเป็นอนาสวะ คือผู้ที่เห็นผู้ที่เข้าใจมิจฉาทิฏฐิสิบและสัมมาทิฏฐิสิบที่กล่าวมาแล้ว ที่เห็นหรือเข้าใจนี้ไม่ได้หมายถึงการเห็นการเข้าใจอย่างธรรมดา แต่เป็นการเห็นอย่างที่เรียกตามศัพท์ว่า เห็นอย่างมีปัญญา มีปัญญินทรีย์ มีปัญญาพละ เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันกับคำว่าปัญญาให้แจ่มแจ้ง ก่อนที่จะศึกษาต่อไปได้ สรุปในที่นี้ได้ในส่วนต้นว่า ผู้มีสัมมาทิฏฐิอันเป็นอนาสวะ จะมีลักษณะเห็นอย่างชัดเจน ชัดแจ้ง ไม่งมงาย เป็นความเห็นที่มีฤทธิ์มีแรง เกิดความเชื่อมั่น ศรัทธา หมดสงสัย ไม่คลางแคลง ไม่คลอนแคลน แต่มั่นคง ยืนนาน ถาวร บริสุทธิ์ บริบูรณ์ จนเป็นพลังให้บุคคลนั้นสามารถสลัดความบกพร่อง ความชั่ว หรืออกุศลส่วนนั้นๆได้อย่างสมบูรณ์ ถึงขั้นอยู่เหนือมันได้จริงๆ พระพุทธองค์ทรงกำหนดสัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะว่า ประกอบด้วยปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ความเห็นชอบ องค์แห่งมรรค เราอาจจะแบ่งลักษณะหกนี้ออกเป็นสองส่วนคือ ปัญญา ปัญญินทรีย์ และปัญญาพละ เป็นสมังคีส่วนหนึ่ง และที่เหลือจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ สมังคีส่วนแรกเป็นตัวรวมของการรู้หรือปัญญาสามลักษณะ คือ หนึ่ง ความรู้หรือการรู้ที่เป็นกลางๆ เป็นความเห็นที่ถูก เป็นที่ยอมรับตามเหตุผลและสติกันทั่วไป มาจากคำภาษาบาลีว่า ปัญญาหรือญาณ ส่วนความรู้ความฉลาดอีกคำหนึ่งที่มีความหมายไปข้างฝ่ายเป็นความรู้ความฉลาดแกมโกง ความรู้ความฉลาดที่ไม่ตรงไปตรงมานั้น มาจากคำบาลีว่า เชโก หรือเชกะ